สวัสดีครับสวัสดีครับร้ายสาระนะฮะร้ายสาระ วันนี้ก็ เขาเรียกอะไร เป็น ชมพระเขาเรียกเป็นเหรียญพระพุทธเนาะเหรียญพระพุทธนะครับก็ เป็นพระที่ไม่ได้มีในกระแสนะครับไม่ได้มี ในสารระบบหรอกนี่คือสารระบบถ้าเราไปค้นก็เจอแต่ข้อมูลที่เขาลงก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรก็ยังไม่ได้รับความนิยมเยอะนะครับยังไม่เป็นที่สากลหรอกนะฮะแต่ว่าวัด ก็เป็นวัดที่ เขาเรียกอะไรเป็นวัดที่ เขาเรียกประชาชนก็ไปทำบุญกันเยอะนะครับผมอันนี้นะฮะ เป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อขาวนะครับหลวงพ่อขาวเนี่ยเป็นชื่อพระพุทธรูปนะครับหลวงพ่อขาวเนี่ยเป็นชื่อพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่วัดอะไรนะวัด พุทธปรางปาโมทวัดพุทธิปรางปาโมทนะครับนนทบุรีนะครับนนทบุรี นะครับจังหวัดนนทบุรีนั่นแหละปี2517ก็เป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแต่เหรียญเนี่ยนะครับเหรียญเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับ เหรียญพระพุทธทั่วไปนะครับมีการสร้างมาตั้งแต่โบราณนะครับก็ สร้างมาหลายๆยุคเราก็ไปเลือกเอาชอบออกปีไหนนะครับออกปีไหนชอบ เหรียญสร้างปีไหนวาระไหนเราก็ไปเลือกเช่าเอานะครับเขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งปีอะไรปี08ไหมนะครับเป็นเหรียญกลมรูปไข่แล้วก็ปี17นะก็สร้าง ย้อนยุคมาหลายๆปีนะครับเพราะว่าเป็นประเภทเหรียญพระพุทธเนี่ยนะฮะก็ ทางวัดก็มีการเขาเรียกอะไรนะบวงสรวง บวงสรวงทำพิธีอะไรเรียบร้อยแหละก่อนที่จะ แจกเป็นที่ระลึกให้กับประชาชนที่ไป สักการะบูชานะครับผมอันนี้นะครับเหรียญพ.ศ. ปี 2517 นะครับก็ที่เก็บมาก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับก็เพราะว่าพ.ศ. นี่แหละลึกใช้ได้อยู่นะครับพ.ศ. 1 กว่าๆนะครับถ้าเจอผมก็จะ เขาเรียกอะไรเจอผมก็จะเก็บมาด้วย นะครับ ถ้าเจอผมก็จะเก็บมาด้วย มาเก็บมาไว้เขาเรียกอะไรไว้ชมไว้ศึกษานี่แหละนะครับผมเพอๆก็จะ เอาไว้ลงสะดือโบสถ์ <laughs> หรือว่าเอาไว้แจกเพื่อนที่เขาแบบอยากได้ พระที่เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับผม ก็งานแกะ พิมพ์นะฮะเอาไว้เขาเรียกอะไร ไว้ดู ไว้ดูรูปแบบการจัดสร้างนี่แหละนะครับนี่ไว้ส่องดูเวลาว่างๆนี่แหละนะครับ ลงกล้องก่อน เห็นไหมฮะ ปึ๊บนะเห็นไหมฮะ ชึก นี่นะครับนี่ ปี 2517 เอ๊ะทำไมกล้องเรามัน ไม่ได้ดั่งใจเลย แป๊บหนึ่งนะฮะ นะครับนี่ ก็เป็นงานเขาเรียกอะไรงานแกะแบบยุคนั้นนั่นแหละโบราณไม่ใช่โบราณมากหรอกยุคนั้นแหละนะครับนี่ นะครับสวดทรงเอวการแกะพิมพ์นะครับปั๊บประมาณนี้ความเก่าเอาไว้เทียบความเก่ากับที่จริงก็ไม่ได้ว่าเอาไปเทียบไว้อะไรหรอกนะครับ ก็เก็บมาเพราะว่าเห็นสวยดีพศก็ใช้ได้นะครับแล้วเป็นเหรียญพระพุทธด้วยนะครับก็คือบางที เขาเรียกอะไรเพื่อนฝูงนะฮะเขานึกอะไรไม่ออกนะฮะเขาอยากจะได้เหรียญที่เป็นพระพุทธ ก็จะ เอาไว้ให้เพื่อนให้ฝูงนี่แหละนะครับนี่ นะครับก็เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับก็เหมือนกับหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อวัดเขาตะเขา หลวงพ่อโสธรพระพุทธชินราชพระแก้วมรกตก็เป็นเรียกพระพุทธรูปพระประธานประจำโบสถ์นี่แหละนะเป็นพระพุทธรูปสำคัญประจำวัดนั่นแหละ นะครับแล้วก็ ประชาชนนะครับเข้าไปกราบไหว้ขอพรนะครับก็มักจะ ประสบความสำเร็จดังใจนะครับผมนี่เห็นพศ2517นะครับใช้ได้อยู่นะครับนี่ข้างหลังเป็นยัน5ยันพระพุทธเจ้า5พระองค์ นะครับเบสิกเลยนะครับนี่ ด้านหน้านะครับนี่ เป็นรูปหลวงพ่อขาว นะครับมาบอย่างนี้ นะครับ นี่ นะครับก็ดูคลาสสิก ไม่ใช่คลาสสิก ดูคลาสสิกดูดีดูสวยอยู่นะครับปี 2517 นะครับก็พศก็ใช้ได้นะครับเอาไว้ เอาไว้ สะสมนี่แหละนะไว้สะสมนะครับเอาไว้สะสมผมก็ชอบนะถ้าเป็นแบบพระพุทธรูปสำคัญหรือเหรียญพระพุทธที่แบบสวยๆแบบว่ายังไม่มีแบบว่าเป็นอะไรต่างๆที่ดูสวยผมก็มักจะเก็บนะก็เก็บไว้เยอะด้วยแหละนะครับเกี่ยวกับเหรียญพระพุทธ นะครับ อันเนี้ยก็เป็นเหรียญพระพุทธเหมือนกัน แต่ว่าพศไม่ลึกปี 2533 นะครับด้านหลัง เป็นยัน ปึ๊บอย่างนี้นะฮะนี่วัดขอนชะโงกนี่ นะครับสระบุรีหรือลพบุรีจำไม่ได้นี่เหรียญพระพุทธถ้าแบบว่า สวยๆนะครับหรือไม่มีหรือไม่ใช่ว่าเฉพาะสวยหรอกแบบไม่มีดูเหมือนจะออกแบบสวยแล้วผมก็ไม่มีก็เจอในกอง ไม่ใช่ไปตั้งใจเช่านะครับไม่ได้ตั้งใจเช่าหรอกเจอในกองก็เก็บมา ก็ขอก็เรียกขอแถมมาด้วย ขอแถมขอแถมมานั่นแหละ <laughs> นะขอก็แถมมานะครับเพราะว่าเป็นพระที่ไม่เขาเรียกอะไรไม่มีราคานะครับปัจจุบัน ราคานะครับส่วนราคานี่ ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะยังไม่มีราคานะครับ ราคาเนี่ยยังไม่มีราคาอยู่ในเว็บที่เขาซื้อขายกันก็หลักสิบหลักร้อยนะครับ100บวกค่าส่งอีกเท่าไหร่40-50 บาท ประมาณนั้นแต่ว่าบางเว็บเขาก็ลงเป็น500 400 500อยู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าคนที่เขา ลงปล่อยเช่าเนี่ยแล้วแต่เขาจะลงราคาเท่าไหร่เพราะว่าราคาพระเนี่ย พระไม่ได้มีราคากลางนะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคนสองคนที่จะตกลงเจรจากันนะครับเพราะว่าหรือให้กันฟรีก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไปดูคร่าวๆที่เขาแบบ ลงปล่อยเช่าเนี่ยก็ ราคาก็นี่แหละยืนหลักร้อย100 200ไม่เกินเนี้ยนะส่วนมากนะครับผมแต่ก็มีบางร้านที่เขาลงไว้ยืนไว้ 400-500นะครับเพราะว่าก็แล้วแต่เนาะนะครับเราก็ผู้เช่าก็แล้วแต่ความศรัทธาเราศรัทธาแค่ไหนเราก็ตามกำลังศรัทธานั่นแหละนะครับเราศรัทธาแค่ไหนเราก็เช่าแค่นั้นแหละทุกพระทุกเกจิทุกอะไรแหละที่เราเอาที่เอาแบบตามงบเราอะนะฮะตามงบเราเรามีงบแค่ไหน เราก็เช่าแค่นั้นแหละงบเขาเรียกกำลังศรัทธาของเรานั่นแหละนะครับในการเช่าหานะครับก็ไม่ได้ว่าต้องไปเช่าแพงเวิร์นเวอร์อะไรเยอะแยะมากมายนะครับเอาที่สบายใจ ครับเอาที่สบายใจแล้วก็สบายกระเป๋าด้วย นะครับ ที่สำคัญ <laughs> ต้องเช่าพระแท้นะ เช่าพระเก๊ก็เช่ามาสะสมศึกษาไม่ใช่สะสมพระเก๊เช่ามาศึกษาก็ได้พระเก๊นะครับ ถ้าราคาไม่แพงนะ ราคาหลักสิบหลักร้อยถ้าเก๊เหมือนมากๆก็เช่ามาเป็นเขาเรียกเป็นครูก็ได้เช่ามาสะสมก็ได้ส่วนพระแท้ นะฮะนี่แท้ไม่รู้ที่ นะฮะแต่แท้นั่นแหละถ้าดูยังไงว่าแท้ก็เนี่ยแหละพระแท้มันก็ถ้าเราแบบ คุ้นเคยสัมผัสบ่อยก็รู้ว่าแท้นะครับอันนี้สมเด็จขี่เต่านะครับก็เป็นพิมพ์ล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนั่นแหละนะครับก็หลวงพ่อปานส่วนมากอุดผงข้างบนใช่ไหมอันนี้ก็สลับมาอุดด้านล่าง <laughs> สลับมาอุดด้านล่างนะครับแต่ก็ เรียกว่าล้อพิมพ์หลวงพ่อปานแม้กระทั่งยันเห็นไหมฮะเนี่ยน่าจะเป็นย้อนยุคที่ไหนสักแห่งขี่เต่าด้วยนะฮะส่วนมากหลวงพ่อปานไม่ค่อยได้ขี่เต่านะครับจะเป็นขี่อย่างอื่นแทนอันนี้เป็นการล้อพิมพ์แต่เป็นพระแท้นะครับแต่หาที่ยังไม่ได้ หาที่ยังไม่ได้เลยนะครับส่วนพระเก๊ เช่ามานะหรือพระที่แบบเราแบบข้อมูลยังไม่ได้แพร่หลายอาจจะหลงเช่ามานะครับก็เป็นไปได้เพราะว่าความโลภเนาะคนเรานะฮะเล่นพระด้วยความโลภมันก็จะเจอของปลอมบ่อยๆนะครับโอ้อันนี้นะฮะก็ของเก๊นั่นแหละนะครับผมก็แบบว่า เช่ามานะครับมาทำข้อมูลไว้ให้ศึกษานั่นแหละบางทีพิมพ์เป็นพระที่ทำด้วยมือนะครับเป็นพระที่ทำด้วยมือผงที่เขาเรียกสูตรคำนวณผงก็ไม่ค่อยนิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเนาะนะครับสำหรับ พระนางพญาหลวงพ่อชาญณรงค์นะครับผม เนี่ยเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยราคาเป็นหมื่นนะต้องมี 20,000 นะถึงจะได้เช่าถึงจะได้แขวนนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ประสบการณ์ดีด้วย นะครับผมก็ ของเก๊นะฮะโดนกันได้ทุกวันโดนกันได้ทุกคนนะใครที่ เก่งแล้วเขาก็ไม่ค่อยโดนหรอกนะครับ <laughs> ส่วนคนไม่เก่งก็ต้องโดนต่อไปก็ไม่เป็นไรมันเป็นปกติของ เขาเรียกอะไร มันเป็นปกติของวงการพระเครื่องนะครับเป็นปกติเลยขนาดเซียนใหญ่เขาก็ยังโดนไม่ใช่เขาไม่โดนไม่โดนโดนไม่ใช่น้อยๆนะโดน เป็นแสนนะโดนเป็นแสนโดนเป็นล้านเขาก็โดนแต่เขาก็ไม่ได้ว่าต้องมา โฆษณาอะไรมากมายเขาก็พูดอยู่ว่าเขาก็โดนมาเหมือนกันกว่าที่จะอะไร มาเป็นเซียนระดับประเทศเขาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็แท้แท้อย่างนี้ก็เช่ามาไม่รู้ที่หรอกแต่เช่ามาถูกนะฮะเช่ามาหาที่นี่แหละหาที่ยังไม่เจอด้านหลังก็เป็นยันอย่างนี้ นะฮะนี่ แบบนี้ นะครับเป็นพระนางพญาหลังยัน อันนี้แท้แต่ไม่รู้ที่ก็เช่ามา เช่าแบบขอแปะขอแถมมานั่นแหละนะครับก็ โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ วันนี้ก็ดูปีกย่อยไปก่อนนะครับก็เป็นพระปีกย่อยเป็นพระที่ไม่ได้เขาเรียกไม่ได้คนไม่ได้หมุนเวียนในตลาดหรอกนะครับแต่ว่าใครที่ชื่นชอบเก็บเหรียญพระพุทธนะครับก็ เลือกเอาชอบแบบไหนพศไหนแต่ผมก็ชอบเก็บไม่ใช่ว่าระบุแค่ว่าพศหรอก นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นพศ1กว่าๆเนี่ยทำไมต้องเก็บพศ1กว่าๆใช่ไหมฮะเพราะว่า1กว่าๆเนี่ยเวลาทางวัดเขาจะทำเหรียญเป็นวัตถุมงคลเป็นไว้ที่ระลึกหรือไว้สมนาคุณคนที่ไปร่วมบุญเนี่ยนะฮะทางวัดเนี่ยสมัยก่อนเขาคงจะไม่ได้ทำขึ้นมาเฉยๆ นะครับเขาก็น่าจะมีการนะครับมีการนิมนต์พระเกจิในยุคนั้นๆนะครับมา ทำพิธีปลุกเสกให้อะไรประมาณนี้แต่บางทีพระก็ไม่ได้รับความนิยมมากเขาก็เลยไม่ได้ลงข้อมูลอะไรไว้เยอะ นะครับผมก็เดาว่าอย่างนั้นแหละเวลาเจอเหรียญที่เป็นพศ1กว่าๆโดยเฉพาะเหรียญพระพุทธ ในพิธีต่างๆฉลองอุโบสถบ้างยกช่อฟ้าบ้างอะไรบ้างที่เกี่ยวกับปี1กว่าๆเนี่ยถ้าเป็นเหรียญพระพุทธผมก็จะชอบเก็บนะเพราะว่าบางทีเราจะฟุกพอมาค้นประวัติดูเนี่ยเราจะฟุกว่าเราจะได้แบบพระเกจิแบบดังๆในยุคนั้นอ่ะร่วมปลุกเสกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเวลาแขวนแล้วก็จะสบายใจด้วยนะครับอีกนึงคือ รูปพระพุทธรูปพระพุทธที่เป็นรูปเหมือนแทนพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับก็มีเขาเรียกว่ามีพุทธคุณ มีพุทธคุณใน เอื้ออำนวยในเรียกว่ามีพุทธคุณคุ้มตัวอยู่แล้วนะครับโดย ไม่เสกก็ขลังอย่างหลวงพ่อโสธรเนี่ยไม่เสกก็ขลังนะ <laughs> นะมีพุทธคุณอยู่แล้วนะครับ ก็ อีกหนึ่งก็คือเป็นปีที่ยังไม่ได้อันนั้นมากปี 2517 นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมอ่ะใครชอบแบบไหนนะครับมีแนวทางอย่างไรนะครับก็เอาตามที่ตัวเองสบายใจนะครับไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อน เมีย <laughs> ไม่เดือดร้อนกระเป๋าเมียไม่เดือดร้อน หาตัง ซื้อมาม่าก็เอาที่สบายใจนะครับชอบแบบไหนก็เช่าแบบนั้นชอบก็เช่าไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นแหละวงการพระเครื่องนะครับอย่าไปหวังว่าเล่นแล้วรวยเลยนะเล่นแล้วรวยก็เอาก็ต้องมีทุนเยอะหน่อย นะครับจะอาศัยช่วงจังหวะฟุกมันก็มีคนเรามันจังหวะคนเราไม่เหมือนกันถามว่าคนที่ศึกษาพระเครื่องทุกวันนี้มันมีข้อมูลศึกษาได้ง่ายคนเขาก็ดูพระกันเป็นกันเยอะแหละอยู่ที่จังหวะใครจังหวะมันใครเจอของก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะ เขาเรียกอะไรนะ ได้ก่อนนั่นแหละใครเจอของก่อนใครไม่เจอก็ต้องก้มหน้าต้องก้มตาหาต่อไปนะเขี่ยกองประคองชีพ <laughs> นะฮะเอาก็ต้องดูเขาเรียกกลไกการตลาดด้วยมีหุ้นขึ้นหุ้นลงนะพระเครื่องก็เหมือนการซื้อหุ้นนั่นแหละมีช่วงขึ้นช่วงลงช่วงคนต้องการช่วงคนเดี๋ยวไม่ต้องการนะก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายแต่ว่าการเก็บพระเครื่อง ยิ่งเก็บนานก็ยิ่งมีมูลค่านะครับยิ่งเก็บนานยิ่งเป็นของเก่าเนี่ยก็ยิ่งมีมูลค่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้เล่นเป็นอะไรไม่เขาก็ไม่ได้เล่นเป็นแบบว่า ขลังหรืออะไรไงเขาเล่นเป็นวัตถุโบราณก็มีบางกลุ่มเขาเล่นเป็นวัตถุโบราณก็มีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ราคาก็ขึ้นกับความเก่าแล้วก็ความหายากนะครับความเก่าและความหายากด้วยมันต้องแบบ นู่นนะ24กว่า246กว่า245 246นู่น ถ้าเป็นเหรียญอะไรก็ช่างที่เป็นแบบยุคแบบ2460 2450 2460อะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นจะแพงอยู่แล้วนะฮะถ้าใคร เก็บได้ก็ต้องไปเก็บแบบอย่างนั้นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเราแบบว่ามันไม่แพงมากอะไรมากดูที่ความชอบก็นี่แหละนะฮะ1กว่าๆก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่น่าสนใจแล้วก็พอที่จะเก็บได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการไปเขี่ยกองประคองชีพหาพระ มานั่งโม้กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ